โอ้ย โอ้ย เอาแล้วครับ นะสวัสดีครับผมอันนี้เป็นแพ้คนเมาปฏิกต่อ2-1เสิร์ฟแปรข้ามฟรี ประพัดเสิร์ฟคนเดียวเสิร์ฟมา ปฏิกโอ้ย คู่นี้ชิงอยู่ที่ 2,000 บาทนะ 2,000 บาทนะคู่นี้ นะครับ โอ้โห ปล่อยเขาได้แต้มมันก็ดี ดีแล้ว นี่บักปอบนี่เพิ่งมาทีหลังนี่ ฮะ โอ้ย คู่นี้เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ปฏิกต่อ 2-1 ประพัดเสิร์ฟคนเดียว ทำไมครับปฏิกไหมหัวไงหัวไงเสเล็กทำไมเสเล็กมาประพัดขบวนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกูดกูดกูด นะเป็นสนามน้องลีนะนี่เป็นก็ไปยงกันอยู่4-10ประพัดจะเสิร์ฟไปนะครับประพัดเสิร์ฟมา ลูกดี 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 ลูกดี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 ดูรอยเบอร์ตะกร้อดิ ลูกดีนะลูกดี5-10โอ้ยโอ้ย เสล็กโอ้โห ไม่เป็นไรแค่เสิร์ฟ2ครั้งก็เกมแล้ว เอาครับผม6-10ประพัดจะเสิร์ฟไปไหน ประพัดเสิร์ฟมาปฏิกมุงหัว7-10ไอ้ปูมึงดู เสมอรับเสมอรับ ยาวๆประพัดอยู่ไหนประพัดอ่ะ แค่นั้นเอง เกมแล้วเกมปฏิเกมเชื่อผม ประพัดคนเดียวก็เกมแล้วเสภาประพัดคนเดียวก็เกมแล้ว เสภาประพัดก็เกมแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ยใครเอาตลกมาชมเนี่ย ใครเสิร์ฟได้แต้ม แต้มเดียวเกม สวนดิหัว โอ้ย ปาติก หัวก็ตายแล้วป๋าไม่ต้องปาดหรอก ปาติกหัวก็ตายแล้วป๋า อย่าไปหัว เออ เฮ้ยอยู่ เอานะอันนี้คนเมาเตะกันครับผม ข้ามไป เกมแล้ว ชิบหาย ล็อกได้ชนะปาติก เฮ้ย ชนะคือเขาชนะเหมือนเดิมแหละ ช้าๆปาติ๊กช้า ออก ปาติ๊กนี่ ปาติ๊ก มันก็บอกให้ปาติ๊กเสิร์ฟลงขาปาพัดกันตายหาแล้วปลดกอไม่เป็น
แกบอกว่าแกไม่ได้เมา
ปาติ๊ก
แกจะอ่อยเลย
เดี๋ยวเสิร์ฟลงขาปาพัด
พอแล้วเหนื่อยแล้วยังจะกินยากันเลยเร็ว
เดี๋ยวเสิร์ฟหยอดนะหยอดปาพัดให้ข้าม แค่นั้นพอ ไม่ต้องเสิร์ฟใส่หัวนะเสิร์ฟใส่ขาเนี่ย อ้าวเสร็จเล็ก เกม โอ้โหยังมาได้อีกปาติ๊กล็อกปาติ๊กล็อกมาไปเลย ล็อกนะปาติ๊กล็อก ปาติ๊กสวนไม่ได้นะปาติ๊กสวนได้นะสวนได้นะ ปาติ๊กสวนได้ปาติ๊กสวนได้สวนได้ปาสวนได้เสิร์ฟหยอดอีกเหมือนเดิมไม่ต่อให้เตะปากเอา เสิร์ฟลงขาเนี่ย ได้เสียกันเยอะนะแผลนี้ ได้เสียกันหลายพันแน่นอนนะเพราะว่าคนเมาเตะกัน เดี๋ยว อะไรปาพันนะเก็บเปิดหัวได้ ปาเต็กสับลงขาเนี่ยสับลงขาก็ตายแล้วก็เปิดขาไม่เป็นเชื่อผมนี่ สับลงขาเนี่ยก็ตายหาแล้วตะกร้อน่ะสูสีแล้วเดี๋ยวก็ได้แก้ อย่าสับใส่หัวแค่นั้นพอ เกม โอ้ย ปาติ๊กชนะด้วยเดี๋ยวแก้แล้วปาติ๊กชนะด้วย สกอร์12-10โอ้โห คุณ ว้าว ปยมนี่บอกโอ้ไม่ใจกูหายหมดเลยปยมเนี่ยปยมประสานบอกโอ้โหตายแน่ตายแน่กูตายแน่โอ้โห
ค่าน้ำมันก็บ่เหลือ
นะค่าน้ำมันก็บ่เหลือนะเอาไปแบบ โอ้โห นี่ ปยมบอกโอ้โหตายแล้วกู ไปดิโอเคครับผม นะ